สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พี่น้องนะครับชาว YouTube ทุกท่าน
ฮัลโหล ฮัลโหล เขาบอกว่า
เจเว่น ย่าน covid นำค่อยครับ
ค่ะเขาประกาศว่าถ้าอยู่ในรถสองคนต้องใส่แมสหนึ่งคน ถ้าไม่ใส่ คุณจะโดนปรับคนที่ไม่ใส่ <laughs> ยังไงประมาณนี้แหละ
แล้วอยู่บ้านน่ะ ใส่ไหม
ก็ต้องใส่ไง มันไม่มีใครใส่เราก็ต้องใส่
ฮะ เวลาอยู่ด้วยกันสองคนสองต่อสองน่ะใส่ไหม อยู่ในห้องน่ะ
เอาอันนั้น
อยู่ในบ้านน่ะ อยู่ในห้องนอนน่ะ ใส่ไหม เวลาจะจูบกันนี่ต้องใส่ไหม
สมมตินี้ต้องจูบพันหนักอะ
อืม เอ้านี่สิ
เฮ้ย พอมีบ่ไม่เกี่ยวมีเจ้าไปบอกหัวสัว
เอา เวลาสิเลิฟซีนนี่แหม
มันเลิฟสิ้นหยัง มันเบิด เวลาเลิฟ
เวลาข่อยสิจูบเนี่ย
อยู่พอได้ดอก
แล้วข่อยจูบผ่านนี่แม่นบ่
โควิดมากเขาว่าไอ้ใกล้กัน
อืม
ห่วย
โอ้ย เอา
แต่พอโควิดมากเขาไม่ได้ใกล้กัน
พี่น้องก็ทำใจเด้อครับเด้อ โควิดมานี่เมียบ่ให้จูบครับ
มาให้ใกล้กันเลย
ผู้สาวก็บ่ให้จูบว่าซั่นเมียก็บ่ให้จูบ อดเลยครับ ผู้ใด มีเมียก็ต้องอดเอาครับ อธิบายจั่งซี้
เอ้า
หืม
กฎหมายไหม
คือบ่ฮู้ยินผู้ใดเว้าบ่มีแต่เจ้าของล่ะเว้า
เอา
หืม
ก็ได้ยิน เอากฎหมายไหมเนาะ อยู่ในรถสอ อยู่ในรถสองคนต้องใส่แมสหนึ่งคน
อืม
ถ้าไม่ใส่ทั้งสองคนจะโดนปรับ
เหรอ
ใช่
โดนปรับ
อืม
แล้วสองคนนี้เป็นผัวกับเมียกัน มาด้วยกัน กินอยู่ด้วยกัน นอนอยู่ด้วยกัน นอนกอดกันทุกวัน เขาจะว่าไหม
อันนั้น ว่าคือเก่าเขาบ่ฮู้จักเนาะ
ว่าคือเก่า
อันนี้ออกนอกสถานที่เนาะ
ฮะ เอานอกสถานที่เนี่ยอยู่ในรถไหม กระจกก็บ่ได้เปิด มันบ่ได้ฟ้องไว้ไสเดะเนี่ย คันสมมุติว่ามันมี
ก็ยังว่าก็ยังว่า ก็เพิ่นบอกว่าอยู่ในรถเกินสองคนต้องใส่หน้ากากคนหนึ่ง
อืม
อันนั้นอยู่ในห้องนอนมันบ่มีผู้ใดไปจอบเบิ่งเจ้าดอก
เอา อยู่ในห้องนอนก็ต้อง ก็ต้องใส่ผู้หนึ่งคือกันตั่วคันว่าซั้น
อืม
คันอยู่ในรถใส่ผู้หนึ่ง ถ้าอยู่ในรถใส่คนหนึ่ง อยู่ในห้องนอนก็ต้องใส่คนหนึ่งครับ
ต้องใส่ค่ะ
คนใดคนหนึ่งต้องใส่ครับ ใส่ใส่แมสครับ เวลาจะมีอะไรกันก็ต้อง ก็ต้องผ่านแมสเลยครับ <laughs> เวลาจะ featuring กันก็ต้อง ผ่านแมสเลย <laughs>
ยากไปหมดซุมื้อ
แล้วมันติดได้ทางใดแน่ครับ ไอ้โควิดเนี่ย มันติดได้ทางลมหายใจทางเสมหะทาง
ละออง
เอ่อจับ
มันสิฝงรองๆคือจังหมัดวะ
หืม
เอาไปจับอันนั้นอันนี้สิฝงรองๆคือหมัดวะ
ผม ผมว่านะ ถ้าเมียติดผัวก็ต้องติด เพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันนอนด้วยกันครับ ยกเว้นจะนอนคนละที่ อืม ถ้าว่าติดแสดงว่าโชคดีหลายเติบครับ
แสดงว่าคนบ่ไกลกัน
ฮะ
แสดงว่าคนบ่ไกล
แสดงว่า
คนบ่ไกลกัน
แสดงว่าเพิ่นมาใกล้กันครับ
มันไม่ใกล้กัน
คันสมมุติว่าผัวติดแล้วเมียบ่ติดเนี่ยเอ่อแสดงว่าเขาไม่ได้นอนด้วยกันนะผมว่า
อืมไม่ได้
เขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน เขาไม่ได้นอนด้วยกัน
ยากเฮ็ดหยังก็ยาก
ใช้ชีวิตลำบากครับยากซุมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ระแวงไปหมดขนาดผัวกับเมียก็ยังระแวงกันอยู่
อันนี้ระแวงผมครับเนี่ย เจแว่นนี่ระแวงผม ผมไม่ไว้ ฉันไม่ไว้ใจคุณนะว่าซั่นว่าเวลานอนก็สวมจั่งซี้แหละ
นอนเลยสิ
นอนเลยเออ
อืม
สวมจั่งซี้แล้วนอนเลยวะนะยามนอน
นอนก็สวนสิละ
มันตาเงิดบ่
เอาดอกเอาอาจหลายคู่มันก็สิเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้
แนะนำนะครับให้ผัวเมียผัวเมียคู่อื่นนะครับทำนี้ได้เลยนะ
ทำยังไง
เออใส่แมท
ใส่แม่นอนบ่
แมทนอนเลย <laughs> เวลาสิเฮ็ดการบ้านก็เวลา <laughs> ไปคิดเอาเองนะครับการบ้านนี่
ถุงยาง
<laughs> เฮ็ดจั่งใดสิบ่ติดโควิดเอาถ้าสมมุติว่าผู้ผู้ผัวติดโควิดหรือว่าผู้เมียติดโควิดนี่นอนอยู่นำกันนี่เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิบ่ติดครับ เวลาสิเฮ็ดการบ้านนี่เฮ็ดจั่งใดครับ <laughs> สิบ่ติด <laughs> ใช้สูตรใดน้อติ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ถึงใช่ไหม